รู้หรือไม่ความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้านและก็เน็ตมือถือของประเทศไทย จะติดอันดับที่เท่าไหร่ของการจัดอันดับความเร็วเน็ตที่เร็วที่สุดในโลก และคลิปนี้ Presented by ร้าน AOB Mobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล ก็มีรายงานข่าวออกมานะผมเป็นการจัดอันดับความเร็วอินเทอร์เน็ตของประเทศในโลกนะครับผมว่าประเทศไหนเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วก็อินเทอร์เน็ตมือถือที่มีความเร็วสูงที่สุดนะผมจะรวบรวมและนำมาเสนอ 10 อันดับแรกนะผมเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองเดากันดูนะผมว่าประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกา อย่างประเทศจีน อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันนะผมหรือว่าประเทศที่เจริญในเอเชียอย่างพวก ญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงเนี่ยจะติดอันดับที่เท่าไหร่นะครับผมและก่อนจะไปดูว่าประเทศที่มีความเร็วอินเทอร์เน็ตเป็นอันดับหนึ่งคือประเทศอะไรเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากอันดับ 10 กันก่อนนะครับผมอันดับ 10 ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ความเร็ว 242 เมกอันดับ 9 ประเทศสเปนความเร็ว 245 เมกอันดับ 8 ประเทศเดนมาร์กความเร็ว 247 เมกอันดับ 7 ประเทศสหรัฐอเมริกาความเร็ว 274 เมกอันดับ 6 ประเทศชิลีความเร็ว 276 เมกอันดับ 5 ประเทศไอซ์แลนด์ความเร็ว 281 เมกอันดับ 4 ประเทศฝรั่งเศสความเร็ว 287 เมกอันดับ 3 ประเทศฮ่องกงความเร็ว 305 เมกอันดับ 2 ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ความเร็ว 310 เมกและอันดับ 1 ประเทศที่มีอินเทอร์เน็ตบ้านเร็วที่สุดในโลกนั่นก็คือ ประเทศสิงคโปร์นะครับผมความเร็ว 336 เมกะไบต์ per sec ส่วนประเทศไทยนะจะติดอยู่ในลำดับที่ 13นะผมด้วยความเร็ว 237 เมกะไบต์ per sec นะผมก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะผม เร็วใช้ได้เลยนะและในส่วนของผลการจัดอันดับอินเทอร์เน็ตมือถือที่เร็วที่สุดในโลกนะครับผม 10 อันดับแรกออกมาแล้วนะครับผม อันดับ 10 ประเทศจอร์เจียนะความเร็ว 184 เมกอันดับ 9 ประเทศเกาหลีใต้ความเร็ว 195 เมกอันดับ 8 ประเทศเดนมาร์กความเร็ว 198 เมกอันดับ 7 ประเทศซาอุดิอาระเบียนะผมซึ่งความเร็วจะเท่ากับอันดับ 6 ประเทศบราซิลนะผมนั่นก็คือความเร็ว 201 เมกนะอันดับ 5 ประเทศบาห์เรนความเร็ว 213 เมกอันดับ 4 ประเทศบัลแกเรียความเร็ว 252 เมกอันดับ 3 ประเทศคูเวตความเร็ว 314 เมกอันดับ 2 ประเทศกาตาร์521 เมกและอันดับ 1 ประเทศที่มีความเร็วอินเทอร์เน็ตมือถือที่แรงที่สุดในโลกนะผมนั่นก็คือ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะผมความเร็วอินเทอร์เน็ตมือถือเขา 545 เมกะไบต์ per sec นะซึ่งผลการจัดอันดับนะผมจะเห็นว่าประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE เนี่ยเป็นประเทศที่มีความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้านนะผมและอินเทอร์เน็ตมือถือเนี่ยดีมากๆนะผมอินเทอร์เน็ตบ้านนี่เขาอยู่อันดับ 2 นะส่วนไออินเทอร์เน็ตมือถือเนี่ยเขาอยู่อันดับ 1 เลยนะผมโอ้โหประเทศตะวันออกกลางเนี่ยก็ถือว่าหลายประเทศอะติดอันดับ top 3 เลยนะผมเป็นประเทศที่เจริญแล้วก็ความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยอยู่ในขั้นที่สูงสุดๆนะครับผมส่วนประเทศไทยนะจะติดอยู่ในลำดับที่ 39 นะผมด้วยความเร็ว 101 เมกะไบต์ per sec นะผมโอ้โห เน็ตมือถือบ้านเราก็เหมือนที่คาดไว้นะติดอันดับ 39 นะผมไม่ได้ขึ้นถึงแบบ top 20 top 10 ของโลกนะผมก็ ตอนนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะผมว่าในปีหน้าหรือว่าในปลายปีจะมีการจัดลำดับใหม่อีกครั้งหรือเปล่านะผมและประเทศไทยจะติดอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะผมและเพื่อนรับผมคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับขอบคุณครับ